จังหวัดสงขลา และก็สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ ได้เดินทางไปมอบหน้ากากอนามัยค่ะ ให้กับพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อจะได้ไว้ใช้ป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งวันนี้ค่ะจังหวัดสงขลานะคะ พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา และก็คณะกรรมการเหล่ากาชาดค่ะ นำหน้ากากอนามัยที่ผลิตจากผ้านะคะ ถวายแด่พระมหาสนิท อัฏฐโกวิโท เจ้าอาวาสวัดแหลมทราย อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อจะนำไปใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 จากนั้นทางด้านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาและก็คณะเดินทางไปถวายหน้ากากผ้าแด่พระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดไทรงาม และพระพิสารสิกขกิจเจ้าอาวาสวัดแจ้งค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายกับพระภิกษุสามเณรภายในวัด เพื่อใช้สำหรับการป้องกันฝุ่นและก็ละอองจากการไอหรือจาม เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้หน้ากากอนามัยประสบปัญหาขาดแคลน และไม่เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งทางด้านของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลากล่าวว่าค่ะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ และก็สถาบันการศึกษาในการผลิตหน้ากากอนามัยจากผ้าขึ้น เพื่อถวายแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 7,000 ชิ้นนะคะ และจะทำหน้ากากผ้าไว้แจกจ่ายกับประชาชนผู้ยากไร้อีกกว่า 10,000 ชิ้น ในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายของสภากาชาดไทย ให้พระภิกษุสามเณรและก็ประชาชนได้มีหน้ากากเอาไว้ใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของโรค พร้อมทั้งยังฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะคะว่าตอนนี้ให้ดูแลสุขภาพอนามัยอย่างใกล้ชิด กินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาด และสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ